สวัสดีครับ พบกับโอ๋วิทยาฟาร์มเชียงรายนะครับ วันนี้ก็พามาดู คลังแสงของทีมนครเชียงรายนะครับ ของตาอ้อนะครับ อันนี้ฝั่งเราจุดไม่ได้ครับ เราจะข้ามฝั่งไปสวรรณเขตประเทศลาวนะครับ
เนี่ยวางไหน
มันต้องมากันตั้งแต่วันนั้น
เนี่ยวางไหน
นะ
นี่มาดิบ่
ทอสามก็มีเด้ทอสามบางหนึ่ง ทอสอง12นิ้วเครื่องอีกบางหนึ่ง14บาง
พ่อเพื่อผู้อื่นเพื่อนอยากไปบอกเบอร์พ่อสอบถามดูว่า ไอ้
ก็เบอร์เก้าละ
บอกไม่นะเนาะเรียกเขาไปได้เขาไปเบิ่งคลิป
081
มัน
1680473
กูได้พูดมาก
จูดมือได้หมู่พ่อ
จุดสงสัยจะเป็นวันที่เศร้าหาแล้วที่ยังบ่ฮู้มันอยู่ประเทศเขา
อ๋อ
บ่ฮู้คิดว่า
ยังไงก็โทรมาสอบถามกันนะครับ
ที่บอกที่ยังว่ากูให้
เขามีทออย่างทอนิ้วทอสอง
นิ้วครึ่งทอสองทอสาม
อ๋อครับ
นิ้วครึ่ง
กำลังประกอบหางกันนะ นี่ท่อยังไง
สอง
ท่อสองเหรอ
ตัวเฮ็ดง่ายพุ่นเนาะใบแก้วใช่ไหม
ท่อสามมาแล้วนะครับ
มักบ่ของไฟ
เตรียมตัวประกอบ
เอาบ่นี่ เอาบ่ มักบ่
ฮะ
เอาบ่นี่
ว่าลูกม้วนเลยมาไง
ลูกเรื่องไหนเล่าเครื่องนึงหุ่นเนาะ
มีเหล้าแจ่มด้วย
แต่ว่าบสอดหาพอเลย แม่
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยว เออ ยังไงก็ติดต่อมาตามเบอร์นะครับ เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์ เดินทางสปปลาว นี่นะครับคลังแสงนครเชียงรายครับ พร้อมเดินทางไปสปปลาว
จ้าไปเลยไปเสียเลยว่า